มาเริ่มกันที่ท่าบาดาโกนาสนะนะคะ หรือว่า Bow Angle Pose เปิดฝ่าเท้ากว้างๆค่ะ เหมือนเปิดหนังสือแล้วขยับเข่าขึ้นลงเหมือนเดิมนะคะ ใครที่รู้สึกว่าคลิปนี้นะคะ มันคุ้นๆเหมือนดูไปแล้วนะคะ จริงๆแล้วมันเป็นคลิปเดียวกันละค่ะ เพียงแต่ว่ามันจะมีตรงกลางนะคะ คั่นกลางนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราสังเกตเราก็จะทราบเองค่ะ เพราะว่าโยคะในสไตล์นี้นะคะ ครูจะฝึกในสไตล์วินยาสะ ครั้งที่แล้วเราฝึกในสไตล์หะถะนะคะ ดังนั้นอาสนะจะเหมือนกันหมดค่ะ สิ่งที่มีความแตกต่างกันก็คือสไตล์การฝึกนะคะ หรือวิธีการฝึกนั่นเองค่ะ ดังนั้นให้เราลองสังเกตดูนะคะ แต่ทีนี้ค่ะที่ครูทำแบบนี้เพราะว่าครูทำให้คนในคอร์สนะคะ ดูถึงความแตกต่างระหว่างโยคะแต่ละสไตล์ค่ะ ฝึกแบบยินเป็นยังไง ฝึกแบบหัตถะเป็นยังไง แล้วฝึกในสไตล์วินยาสะทำอย่างไรนะคะ อ่ะ ไปต่อค่ะ มาที่ท่าบาดาโกนาสนะนะคะ หรือ Bow Angle Pose option หนึ่ง option สอง option สาม เหมือนเดิมค่ะ ทำเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะคะ หายใจเข้ายืดตัว หายใจออกเดินมือไปข้างหน้าค่ะ ถ้าพร้อมแล้วค่อยลดข้อศอกลงมานะคะ อ่า หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆไว้ ใช้เวลาในแต่ละ option นะคะ ประมาณ สามสิบ วินาทีถึง หนึ่ง นาทีนะคะ เพื่อเป็นการกระตุ้นหรือการคลายกล้ามเนื้อในช่วงต้นค่ะ หรือเป็นการ warm up นั่นเองนะคะ จากนั้นค่ะ เดินมือกลับเข้ามานะคะ มาที่ all four position แล้วเปิดเข่าค่ะ แยกเข่าออกนะคะ ลดก้นมาที่ส้นเท้า แล้วนั่งลงมานะคะ โน้มตัวลงมาค่ะ วางคางหรือวางศีรษะลงไปที่พื้น เป็น child pose เหมือนกันค่ะ เป็นท่าเด็กเหมือนกันนะคะ เพียงแต่ว่าเราต้องการเปิดเข่าให้กว้างนะคะ เพราะต้องการที่จะยืดข้อต่อสะโพกค่ะ หายใจเข้าลึก หายใจออกยาวนะคะ เวลาที่เราต้องโฮท่าหรือค้างท่าไว้ จะไม่กลั้นหายใจนะคะ เมื่อพร้อมแล้วค่ะ ค่อยๆ ผงกศีรษะขึ้นมานะคะ ช้าๆ ขยับเข่าเข้ามาค่ะที่ Center of Four Position แล้วเราจะตั้งส้นเท้ายกเข่าลอยนะคะ ลดส้นเท้าลงมา ผลักหัวไหล่นะคะ แล้วผลักสะโพกไปด้านหลัง ยืดหัวไหล่ยาวๆ หายใจเข้ายืดแนวกระดูกสันหลังไว้นะคะ หายใจออกค่ะ ลดส้นเท้าลงมาที่แมท โฮไว้ ห้า ลมหายใจก่อนที่เราจะเริ่มนะคะ จากทางด้านขวาก่อนค่ะ หายใจเข้าและหายใจออกไว้ เมื่อพร้อมแล้วนะคะ เราจะเตะเท้าขวาขึ้นไปบนเพดานพร้อมกับหายใจเข้า หายใจออกลดเท้าลงมา สามครั้งค่ะ เข้า ออกลดเท้าลงมา เข้าค่ะ ครั้งสุดท้ายแล้วโฮท่าค้างไว้ค่ะ นับ ห้า สี่ สาม สอง และหนึ่งค่ะ จากนั้นเราจะงอเข่าขวานะคะ เปิดสะโพกขวาขึ้นไปบนเพดานค่ะ เอี้ยวศีรษะตามองลอดรักแร้ซ้ายหรือขวาก่อนก็ได้นะคะ ในช่วงเริ่มต้น พยายามลดส้นเท้าขวาลงมาที่ก้นนะคะ หรือสะโพกค่ะ ให้สะโพกขวาเนี่ยมันเปิดมากขึ้นนั่นเองค่ะ ห้าลมหายใจลึกๆยาวๆเช่นกันนะคะ จากนั้นค่ะ เมื่อพร้อมแล้วเราจะเตะเท้าขึ้นไปบนเพดานพร้อมกับหายใจเข้า หายใจออกเราจะก้าวเท้าขวามาด้านหน้า วางข้างมือขวาค่ะ แล้วเราจะโยกนะคะ สะโพกขึ้นลงค่ะ เข้าขึ้นมาออกลงไปนะคะ สัก สี่ถึงห้า ครั้งค่ะ เข้าออกลงค่ะ เข้าขึ้นมา ออกลงไป จัดท่าจัดทางได้นะคะ ในระหว่างที่เราทำมันอาจจะไม่ได้ถนัดหรือแมทกันทุกท่านะคะ เรามีการปรับท่าได้ในขณะที่เราทำท่านะคะ จากนั้นค่ะ โฮค้างไว้ ห้า ลมหายใจลึกๆ ยาวๆ ก้มหน้าตามองไปที่ระหว่างมือเหมือนเดิมนะคะ หลังจากนั้นค่อยๆลดข้อศอกลงมาค่ะ นั่นแหละค่ะ ถีบส้นเท้าซ้ายไปด้านหลังก่อนนะคะ เข่าซ้ายลอยจากพื้น พยายามผลักเข่าขวานะคะ ให้เข่าขวาเนี่ยเปิดออกไปด้านข้างค่ะ เพราะเราต้องการคลายข้อต่อสะโพกนะคะ หรือเปิดสะโพก หรือที่โยคีเขาเรียกว่า hips opening นั่นเองค่ะ จากนั้นวางเข่าซ้ายลงมานะคะ มือขวาผลักเข่าขวาห่างลำตัวค่ะ ผลักจนฝ่าเท้าขวานะคะ เปิดแบบนั้น เจ็บเข่าซ้ายนะคะ จิกปลายเท้าซ้ายไว้ค่ะ protect เข่าของเราไว้นะคะ ครบห้าลมแล้วงอเข่าซ้ายมาค่ะ มือขวาดึงเท้ามาหาลำตัวค่ะ แล้วกดสะโพกซ้ายลงไปที่แมทแน่นๆ จากนั้นค่ะ ค่อยๆเอี้ยวตัวกลับมานะคะ support ตัวเองลุกขึ้นมา หายใจเข้าเตะเท้าขึ้นไปบนเพดานหนึ่งครั้ง ออกลดส้นเท้าลงมานะคะ จากนั้นเราจะวินยาสะค่ะ เลือก option ที่เหมาะกับเรานะคะ เข่าอกค้างหรือ low push up เข้าขึ้นมา Cobra หรือ up dog นะคะ ออก downward facing dog แล้วมาเจอกันที่นี่ค่ะ นั่นแหละค่ะ โฮไว้ ห้าลมหายใจนะคะ หรือจะไปต่อ ไปต่อเตะเท้าซ้ายขึ้นมาค่ะ หายใจเข้า หายใจออกลดเท้าลงมา เข้าขึ้นมาค่ะ สอง ออกลงมา เข้าเตะขึ้นไปค่ะ สาม แล้วโฮท่าไว้นะคะ กดส้นเท้าขวาลงไปที่แมทแน่นๆ เตะเท้าซ้ายขึ้นไปบนเพดาน ตามองผ่านเท้าขวานะคะ จากนั้นนะคะ ครบแล้วไปต่องอเข่าซ้าย เปิดสะโพกซ้ายขึ้นไปบนเพดาน เอี้ยวศีรษะค่ะ ตามองลอดรักแร้ซ้ายขึ้นไปบนเพดาน อีกห้าลมหายใจลึกๆยาวๆค่ะ ครบแล้วพลิกลำตัวกลับมาเตะเท้าหนึ่งครั้งหายใจเข้า ก้าวเท้ามาด้านหน้าค่ะ แล้วหายใจออก จากนั้นค่ะ รู้สึกมั่นคงแล้วนะคะ เตรียมตัวค่ะ อ่า หายใจเข้าลึกหายใจออกลดสะโพกขวาลงมา เข้าและออกนะคะ แบบนี้สัก สี่ถึงห้า ครั้งค่ะ เข้าขึ้นมา ออกลงไปค่ะ เข้าขึ้นมา ออกหย่อนสะโพกขวาเหมือนจะเอาไปแตะที่พื้นนะคะ ครบ ห้า ครั้งแล้วกลับมาแล้วโฮท่าค้างไว้อีก ห้า ลมหายใจลึกๆยาวๆค่ะ หายใจไว้นะคะ ไม่กลั้นหายใจค่ะ ส้นเท้าขวาถีบไปด้านหลังเยอะๆนะคะ ลดสะโพกลงมาเล็กน้อย จากนั้นค่ะ เราจะลดข้อศอกลงมานะคะ เข่าขวายังตึงอยู่นะคะ โฮไว้ก่อนนะคะ ห้า ลมหายใจลึกๆยาวๆค่ะ การฝึกโยคะในสไตล์วิญญาสะมันจะเหนื่อยกว่านิดนึงนะคะ แต่ถ้าไม่ไหวก็วางเข่าก็ได้ค่ะ อ่า จากนั้นค่ะ มือซ้ายผลักเข่าซ้ายห่างลำตัวค่ะ เอี้ยวศีรษะตามองผ่านไหล่ซ้ายไปด้านหลัง เจ็บเข่าขวาจิกปลายเท้าขวาไว้นะคะ อ่า หรือจะวางราบถ้าเราไม่รู้สึกว่ามันเจ็บนะคะ จากนั้นค่ะ งอเข่าขวามา มือซ้ายจับเท้าขวาดึงมาที่สะโพก หายใจเข้าลึก หายใจออกหย่อนสะโพกขวาลงมาค่ะ จนกว่าจะครบ ห้า ลมหายใจแล้วค่อยคลายท่านะคะ จากนั้น support ตัวเองลุกขึ้นมาช้าๆค่ะ เตะเท้าขึ้นไปบนเพดานนะคะ หายใจเข้า หายใจออกลดเท้าลงมา จัดท่านิดนึงค่ะ แล้วเราจะทำวินยาสะ พร้อมแล้วผลักหัวไหล่ไปข้างหน้าค่ะ มาที่ plank แล้วเลือก option ค่ะ knee chest และ chin เข้าขึ้นมาค่ะ ท่างู หรือ cobra นะคะ ออกค่ะ ตั้งส้นเท้า ยกเข่าลอย downward facing dog ค่ะ โฮไว้นะคะ ห้าลมหายใจลึกๆยาวๆค่ะ แล้วเราค่อยไปเซตที่สองนะคะ จากนั้นค่ะ พร้อมแล้วเตะเท้าขวาขึ้นมาส่งแรง ออกค่ะ ก้าวเท้ามาด้านหน้า ลดเข่าซ้ายลงมา อัญจนียาสนะค่ะ low lunge มือเท้าเอวไว้นะคะ option ที่หนึ่งค่ะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกทิ้งสะโพกลงมา เข้าและออกไปเรื่อยๆนะคะ เข้ายืดแนวกระดูกสันหลัง ออกทิ้งสะโพกลงมาค่ะ ไปต่อค่ะ option ที่สองค่ะ สวิงแขนยกมือขึ้นมาหายใจเข้า หายใจออกทิ้งสะโพกลงมาค่ะ อยู่ในท่าจนครบ ห้า ลมหายใจนะคะ ประมาณ สี่สิบ วินาทีต่อท่านะคะ แต่ถ้าเกิดว่าการสาธิตมันเร็วไป เวลาที่เราไปฝึกเองที่บ้าน อาจจะ pause วิดีโอนะคะ ให้รู้วิธีการค่ะว่ามันฝึกแบบนี้ แต่ละคนจะโฮลมหายใจได้ไม่เท่ากันนะคะ basic โฮได้ไม่นานนะคะ อาจจะเป็น สิบ วิ ยี่สิบ วิก็ได้เช่นกันค่ะ คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปสาธิตให้สำหรับ basic นะคะ ซึ่ง basic บางคนก็อาจจะบอกว่ามันอาจจะยากไปสำหรับเขานะคะ ในช่วงเริ่มต้นก็ไม่เป็นไรค่ะ ค่อยๆทำไปนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคนที่ฝึกมานานแล้วจะรู้สึกว่ามันทำไมมันง่ายจังนะคะ ซึ่งการฝึกของเรานะคะ แล้วก็ร่างกายของแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน ใช้เวลานิดหนึ่งนะคะ จากนั้นเตะเท้าขึ้นไปค้างห้าลมแล้วนะคะ เราจะวินยาสะค่ะ ยืดหนึ่งครั้งค่ะ อ่า จากนั้นค่ะ ผลักหัวไหล่ไปข้างหน้า วางเข่า วางอกและคาง เข้าขึ้นมาค่ะ สไลด์ตัวขึ้นมา โคบราหรือ up dog ได้หมดเลย ออกส่งสะโพกไปด้านหลังค่ะ ยกเข่าลอย downward facing dog ยืดแล้วเตะเท้าซ้ายขึ้นมาค่ะ ทำด้านซ้ายนะคะ ออกค่ะ ก้าวเท้ามาข้างหน้า ลดเข่าขวาลงมา เข้าค่ะ ดึงลำตัวขึ้นมา มือเท้าเอวไว้ แล้วโฮท่าไว้ห้าลมหายใจลึกๆยาวๆค่ะ ไม่กลั้นหายใจนะคะ เวลาอยู่ในท่าแล้วไม่อยากรู้สึกเบื่อ ให้เราเข้ายืดออกผ่อน เข้ายืดออกผ่อนนะ เข้าหมายถึงยืดตัวยืดแนวกระดูกสันหลัง ออกผ่อนหมายความว่าทิ้งสะโพกทั้งสองข้างลงมาที่พื้นนะคะ ส้นเท้าซ้าย ฝ่าเท้าซ้ายกดลงไปที่แมทแน่นๆค่ะ จากนั้นค่ะ มา งอเข่าขวามานะคะ มือขวาจับไปที่เท้าขวา ถ้าไม่ไหวยกลำตัวขึ้นมา ถ้าไหวค่อยผลักสะโพกไปข้างหน้านะคะ แล้วทิ้งสะโพกลงมาค่ะ ข้อศอกซ้ายนะคะ ผลักไว้ที่เข่าซ้ายเบาๆนะคะ ไม่เทน้ำหนักทั้งตัวลงไปที่เข่าซ้ายนะคะ เดี๋ยวจะบาดเจ็บ อ่า จากนั้นค่ะ ก้าวเท้าไปด้านหลัง เตะเท้าขึ้นไปบนเพดานสูงๆ โฮท่าไว้ ห้าลมหายใจลึกๆยาวๆ เขย่งเท้าสูงๆค่ะ จากนั้นค่ะ เราค่อยๆลดส้นเท้าลงมา ถ้ารู้สึกเหนื่อยนะคะ ยังวินยาสะไม่ได้ เราก็ผลักสะโพกไปด้านหลัง ผลักหัวไหล่ไปด้านหลัง แล้วหายใจไว้สัก สี่ห้า ลมก่อนก็ได้นะคะ เราสามารถแอพพลายการฝึกได้ค่ะ ถ้ารู้สึกดีแล้วค่อยผลักหัวไหล่ไปข้างหน้าค่ะ หายใจเข้า หายใจออกวางเข่าอกและคางนะคะ option ค่ะ เข้าขึ้นมา up dog หรือ cobra นะคะ ออกค่ะ ส่งก้นไปด้านหลัง downward facing dog ค่ะ แล้วโฮไว้ ห้าลมหายใจค่ะ ก่อนที่เราจะวางเข่านะคะ นั่นแหละค่ะ หลับตาก็ได้นะคะ พร้อมแล้วค่อยวางเข่า แล้วลงมาที่ท่าเด็กค่ะ Child Pose อีก หนึ่ง นาทีค่ะ ถ้ารู้สึกเหนื่อยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วมันจะเหนื่อยค่ะ พอเราฝึก สอง เซตแบบนี้นะคะ จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเป็นผู้ฝึก Advanced เขาจะรู้สึกว่ามันชิลนะคะ มันธรรมดา เพราะเขาผ่านการฝึกมาเยอะแล้ว แต่สำหรับผู้ฝึกใหม่นะคะ ถ้ารู้สึกว่าหนักไปก็สามารถปรับได้ตามความต้องการของเราค่ะ จากนั้นค่ะเดินมือกลับเข้ามานะคะ แล้วมาที่ท่านี้ค่ะ ขยับขยับขยับนะคะ จับที่ข้อเท้านะคะ แล้วเปิดไปด้านข้างค่ะ วางเท้าขวาไว้บนตักซ้ายนะคะ แล้วก็ขยับเข่าขวาขึ้นลงขึ้นลงค่ะ สามสิบ วินะคะ หรือสักครู่นึงเนี่ยค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป๊ะๆก็ได้นะคะ ฟีลว่ามันคลายข้อต่อได้แล้วอะค่ะ ลองก้มไปแล้วก็ลองดูค่ะว่ามันได้หรือไม่ได้นะ ไม่ได้ก็กลับมาขยับขยับนะ ถ้าได้ก็ไปต่อแบบนั้นค่ะ เหมือนเดิมเลยนะคะ ช่วง warm up จะเหมือนเดิม ช่วงท้ายนะคะ cool down ก็จะเหมือนเดิมค่ะ ต่างกันแค่ว่ามันมีวินยาสะมาคั่นกลางแค่นั้นเองนะคะ ถ้าเราไปย้อนดูนะคะ คลิปต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการฝึกในสไตล์ยิน หัตถะ แล้วก็วินยาสะ เราจะเห็นว่าท่าต่างๆมันคล้ายกันค่ะ เพียงแต่วิธีการค้างท่านะคะ หรือวิธีการฝึกเนี่ย มันจะมีความแตกต่างกันไปนะคะ ลองสังเกตดูก็ได้ค่ะ อ่า จากนั้นค่ะไปค่ะ Double Pigeon นะคะ วางเท้าขวาไว้บนเข่าซ้าย วางเข่าขวาไว้บนเท้าซ้ายค่ะ แล้วเดินมือมาข้างหน้านะคะ ลดคางลงมา ตามองไปที่พื้น หรือจะหลับตา แล้วอยู่ในท่านี้ สามสิบ วิถึง หนึ่ง นาทีนะคะ แล้วค่อยไปสเต็ปที่สองและสามค่ะ ตามมาในระยะเวลาที่เท่าๆกันนะคะ หรือจะแค่ท่าละห้าลมหายใจก็ได้เช่นกันค่ะ ไม่ผิดนะคะ แล้วแต่วิธีการของเราค่ะ แล้วแต่เวลาที่เรามีนะคะ จากนั้นค่ะ ดึงลำตัวขึ้นมาค่ะ เหยียดขาสองข้างไปข้างหน้านะคะ แล้วเปลี่ยนเป็นด้านซ้ายค่ะ ประคองที่ข้อเท้าซ้ายนะคะ แล้วขยับข้อต่อสะโพกเปิดไปด้านข้างนะคะ ขยับขยับก่อนนะคะ ให้สะโพกของเรามันชินก่อนนะคะ เพราะถ้าเกิดว่ามาแล้วเข้าอาสนะเลยบางทีอาจจะเกิดการบาดเจ็บได้ง่ายนะคะ ร่างกายมันยังไม่ได้ปรับตัวค่ะ อ่า ค่อยๆทำไปทีละท่าทีละท่านะคะ ไม่มีความจำเป็นต้องรีบร้อนนะคะ เวลาฝึกโยคะ อ่า พร้อมแล้ว เดินมือไปข้างหน้าค่ะ กระดกปลายเท้าไว้ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกค่ะ ค่อยๆหย่อนเอวนะคะ หรือว่าหน้าท้องเนี่ยลงมาที่พื้นค่ะ ยังไม่ไหวยังตึงอยู่ เหยียดข้อศอกตรงๆไว้ก่อนนะคะ เมื่อพร้อมแล้วรู้สึกว่าได้แล้วก็ค่อยๆลดข้อศอกลงมาค่ะ นั่นละค่ะ หายใจเข้าให้ลึก หายใจออกให้ยาวไว้นะคะ อยู่ในท่าอีกห้าลมหายใจหรือหนึ่งนาที พร้อมแล้วก็กลับมาค่ะ แล้วดึงเท้าขวาเข้ามาวางไว้ใต้เข่าซ้ายนะคะ Double Pigeon ด้านซ้ายค่ะ ทำด้านไหนด้านนั้นจะอยู่ด้านบนนะคะอ่านั่นละค่ะ แล้วมาที่ท่าเดิมนะคะ ก็คือเดินมือไปข้างหน้า option หนึ่งเหยียดแขน option สองงอข้อศอกนะคะ แบบนั้นค่ะ ใช้เวลาอยู่ในท่า เมื่อพร้อมแล้วค่อยไป step ถัดไป การฝึกโยคะนะคะ มันก็จะฝึกอะไรที่ซ้ำๆเป็นเวลานานๆนะคะ ใช้เวลากับการฝึกค่ะ ดังนั้นทุกคนจะเห็นว่าวิธีการให้คิวของครูนะคะ จะคล้ายๆกันนั่นเองค่ะ เพราะจริงๆแล้วการฝึกโยคะก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ เราอาศัยการทำซ้ำทำอย่างต่อเนื่องทำบ่อยๆ ที่ครูต้องพูดซ้ำๆนะคะ ให้จังหวะการหายใจก็เป็นเพราะว่าผู้ฝึกนะคะ โดยเฉพาะผู้ฝึกใหม่เนี่ยค่ะ เวลาเข้าอาสนะเราจะได้รู้ว่าจังหวะนี้เราต้องทำยังไง ต้องยืด ต้องผ่อนนะคะ ต้องเกร็งกล้ามเนื้อ หรือต้องคลายกล้ามเนื้อ หรือต้องยืดตัวไปด้านหน้าแบบนั้นนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเราฟังอะไรแบบนี้บ่อยๆค่ะ เราจะสามารถเข้าใจการฝึกโยคะได้มากขึ้นนั่นเองนะคะ มาท่านี้นะคะ ก็ก้มหน้าตามองไปที่ปลายเท้าค่ะ กระดกปลายเท้าจะได้ขาด้วยนะคะ แต่อยากได้หลังอย่างเดียว เราก็ปล่อยปลายเท้านะ อย่างที่ครูเคยบอกไปแล้วนะ จากนั้นค่ะ เราก็มาที่ท่าศพนะคะ ชาวาสนะกดคางลงมาค่ะ แล้วหลับตานะคะ ใช้เวลาอยู่ในท่าศพนะคะสามนาทีถึงห้านาทีนะคะ เพราะว่าการฝึกในวันนี้ไม่ได้หนักมากนะคะ พอหัวใจเรากลับมาเต้นเป็นปกติแล้วนะคะ ก็ค่อยๆตื่นลืมตาแล้วลุกขึ้นมานั่งค่ะ นั่งหลับตาสักครู่หนึ่งนะคะ ใช้เวลาอยู่กับร่างกายสักครู่หนึ่งค่ะ ก่อนที่เราจะกลับไปใช้ชีวิตประจำวันนะคะ อย่าลืมขอบคุณตัวเองนะคะ ขอบคุณที่เราได้ทำสิ่งดีๆให้กับตัวเองอีกหนึ่งวันค่ะ สำหรับวันนี้ นามัสเต.